มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปลดต้นทุนกันต่อกับท่านอาจารย์ FC น้องเอ งวดที่ 7 สุดยอดมากๆ ดับสนิท ดับไม่มาจริงๆ สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวย ช่องน้อยๆ แต่ 100% ตามสโลแกนครับ มื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์ FC น้องเอ เดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับ หวยลดต้นทุน นี่ครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาท่านอาจารย์ FC น้องเอ งวดที่ 7 ก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิม เป็นอีกหนึ่งคณาจารย์ครับพี่น้องครับ ที่กำลังมาแรง ท่านอาจารย์ FC น้องเอให้ด้วยใจจริง ท่านอาจารย์ FC น้องเอให้ด้วยเพื่อเป็นทาน ทานหยังกะซ่างครับพี่น้องครับ เป็นบุญบารมีเบิด ขอให้ท่านอาจารย์และครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลกองทองไหลมาครับ ที่ท่านอาจารย์ให้ความเมตตากรุณากับช่องน้อยๆ แต่ 100% ตามสโลแกน ท่านอาจารย์ให้มาแล้ว 7 งวด ยังเอาอยู่เหมือนเดิม ก่อนหน้านั้นท่านอาจารย์ให้มาก่อนแอดมินจะเอามาออกช่อง 2 งวดครับพี่น้องครับ แอดมินซ่อมเบิงก็ผ่าน ถือว่าเป็นงวดที่ 10 ครับพี่น้องครับ แต่เฮาลงช่องไปแล้ว 7 งวด FC เก่าจะรู้ดีครับ เป็นหวยลดต้นทุนได้ดีมากๆ แต่แอดมินจะกระซิบบอกน้อยๆ เสียงดังๆ ว่า อย่าเชื่อหยังให้มากมายครับ อย่าไปเชื่ออะไรให้งมงาย กองฉลากเป็นลูกบอล ตกปอกลงมาครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าเขาจะไขตัวไหนออกมาโชว์ให้เราดู เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเฮาจงใช้สติเยอะๆ ท่านอาจารย์ FC น้องเอมีความเมตตาให้แอดมินมาบอกกล่าวเล่าซิบ FC ทั้งช่อง พ่อๆ แม่ๆ ลุงป้าน้าอา เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ 7 งวดที่ผ่านมาครับ แอดมินคิดว่าพี่น้องเฮาเชื่อและลดต้นทุนได้เยอะมากๆ บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งว่างวดที่ 8 ท่านอาจารย์จะเดินดีอีกไหม เป็นหนึ่งอีกคณาจารย์ที่สุดยอดมากๆ ครับ กำลังมาแรงสุดๆ เอามาเบิ่งกันว่างวดนี้ FC น้องเอ 12 ชุดตรงๆ สิให้ตัวใดแน่ เอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับ FC เก่ารู้ดี แต่ FC ใหม่เขามาชมจะไม่รู้ แอดมินจะพาพี่น้องเฮาไปย้อนกระบวนความทุกคลิป ถูกผิดไม่ว่ากันครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ หวยท่านอาจารย์ FC น้องเอ งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ครับ ดับล่างตรงๆ 12 ชุด งวดที่ 7 ผลหวยออก 36ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆผ่านอีกแล้วครับพี่น้องครับผ่านอีกแล้วท่านอาจารย์สุดยอดมากๆขอบบุญขอบคุณท่านอาจารย์ FC น้องเอที่ให้ความเมตตาช่องน้อยๆแต่ 100% ท่านอาจารย์ท่านมาแอดมินท่านบุญบารมีของท่านอาจารย์ต่ออีกเที่ยวหนึ่ง นี่ครับมาแล้วครับพี่น้องครับเดินทางมาแล้วท่านอาจารย์ FC น้องเอ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ พี่น้องครับท่านอาจารย์ FC น้องเอบอกงวดที่16เมษายนนี้ชนตัวกับ70ของสมเด็จพระเทพ นี่ครับแต่ท่านอาจารย์ให้มาเอามาเบิกกันเลยครับ เริ่มต้นกันครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย03 07 10 16 21 23 27 47 59 65 72และ83ครับพี่น้องครับนี่ครับ12ชุดตรงๆท่านอาจารย์ FC น้องเอเป็นหนึ่งคณาจารย์ที่กำลังมาแรงสุดๆครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาเอาครับเชื่อกระตามท่านอาจารย์ไปครับถ้าไม่เชื่อก็ให้พี่น้องเบิ่งผ่านเด้อครับเด้อถ้าคิดว่าโอ้ยแอดมินจะบอกข่อยประจำประจำ บอกข่อยทั้งช่องทุกคลิปบ่ว่าแต่อาจารย์ท่านไหนก็ตามแต่กองฉลากไม่มีหวยดับกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกเป็นความจริงครับพี่น้องครับแอดมินพยายามเตือนสติให้ FC ทั้งช่อง พิจารณาเสมอเสมอครับบ่แม่นว่าตะบีตะบันเสือไม่ใช่ครับถามว่าตัวกลับซื้อไหมตัวกลับซื้อได้ไหมแอดมินตัวกลับซื้อได้ครับท่านอาจารย์บอกว่าตัวกลับซื้อได้แต่12ชุดตรงๆอย่าไปซื้อท่านอาจารย์บอกว่าดับล่างตรงๆ12ชุด กับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับนี่ครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่7ท่านอาจารย์ก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมเอาอยู่คือเก่าครับพี่น้องครับ ท่านอาจารย์สุดยอดมากๆอีกหนึ่ง คณาจารย์มันสมองของท่านครับท่านคิดสูตรคำนวณมาให้ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้น ให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วก็วิเคราะห์ไต่ตองไปน้ำกันครับ นี่ครับงวดนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับงวด เปรียบเทียบงวดเก่าและงวดใหม่ครับเปรียบเทียบงวดที่7กับงวดที่8งวดที่8ครับพี่น้องครับท่านอาจารย์ FC น้องเอให้ความเมตตามาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อวิเคราะห์ไปน้ำกันครับท่านอาจารย์บอกว่า งวดวันที่16เมษายน2568ดับล่างตรงๆ12ชุดเป็นงวดที่8 03 07 10 16 21 23 27 47 59 65 72และ83ครับพี่น้องครับนี่ครับ12ชุดตรงๆให้พี่น้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแล้วก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้ถ้ามีในจำนวน12ชุดนี้ก็ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงซะก่อนหลีกเลี่ยงซะก่อนนะครับเด้อจากพี่น้องคิดว่าพี่น้องออกรถใหม่หรือพี่น้องไปได้มาจากไหนก็ตามหรือเป็นเลขฝันก็ตามแต่ถ้ามันตรงกับท่านอาจารย์ FC น้องเอก็ให้พี่น้องโยโย่ยังไว้เด้อครับเด้ออาทิเช่นงวดนี้0770แอดมินคิดว่าจะดังมากๆเพราะว่าเป็น หวยอายุของสมเด็จพระเทพ นี่ครับพร้อมกับหวย59แอดมินคิดว่าดังคือกันครับ ก็ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงครับถามว่า07ซื้อได้ไหมซื้อได้บนข้างล่างก็ซื้อได้ครับพี่น้องครับล่างก็ซื้อได้แน่แอดมินเจ้าคือให้ข่อยซื้อล่างใส่ว่าบ่ให้ซื้อล่างมันไม่ใช่อย่างนั้นแอดมินบ่ได้บอกว่าให้พี่น้องไม่ต้องซื้ออย่าซื้อเด้ออย่าซื้อเด้อแอดมินบ่ได้ว่าอย่างนั้นแอดมินบอกว่าจากพี่น้องจะลงทุน10ใบ20ใบลอตเตอรี่ก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือ2ใบถึง5ใบก็พอถ้ามันบ่ออกมาเราจะได้ลดต้นทุนไม่มากก็น้อยแต่ถ้ามันออกมาอีดีถ้ามันออกมาอีหลีครับ FC ทั้งช่องครับเราก็จะได้ทุนคืนนิดๆหน่อยๆเพราะว่าท่านอาจารย์ก็ไม่รู้ เฮากับบ่ฮู้คือกันล่ะครับพี่น้องครับบ่มีไผฮู้จริงหรอกครับถ้าเขาฮู้จริงเขาบ่บอกเฮาหรอก เขาบ่บอกเฮาครับ แอดมินเว้าตรงไปตรงมาครับบางคนว่าโอ้ยแอดมิน เจ้าเว้านั้นค่อยชื่นชอบมากๆเจ้าเว้าถือ ข่อยมักการคำบอกคำจาของเจ้า เพราะว่าเจ้าเตือนสติ FC ประจำประจำ บางคนก็ว่าโอ้ยพูดมาก เขาจะซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของเขาพูดมากกามี่ครับพี่น้องครับกามี่คือกัน เพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องวิเคราะห์ไตร่ตรองนะครับเด้อให้พี่น้องวิเคราะห์ไตร่ตรองครับ ถ้า FC น้องเอท่านอาจารย์ให้มา ถามจิตใจแอดมินแอดมินจะไม่ซื้อทันทีสำหรับแอดมินนะครับแอดมินยังเชื่อท่านอาจารย์ FC น้องเอ ตลอดว่าจะไม่มาว่าจะไม่มาย้ำครับพี่น้องครับว่าจะไม่มา แอดมินกับบ่ซื้ออีหลีครับระยะเวลา 7 งวดที่ผ่านมา งวดนี้งวดที่ 8 งวดที่ 8 ครับพี่น้องครับแอดมินจะ ไม่ซื้อเหมือนเดิม หาพี่น้องคิดว่าแอดมินบ่ซื้อข่อยกับบ่ซื้อคือกันแล้วตามกันไปครับพี่น้องครับ ถ้ามันออกมาก็โดนกินด้วยกันครับพี่น้องครับเข้าไปน้ำกันช่องน้อยๆแต่100%ครับ กับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เขามารับชมกับขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินหน่อยและคณาจารย์ FC น้องเอได้ดีตลอดมาฝากในเด้อครับเด้อช่องน้อยๆแต่100%ถ้าแอดมินเบาจาบอเขาหูก็ขอโทษขออภัย กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยแอดมินจริงใจเสมอครับ ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลง หวังว่าสิมีประโยชน์บ่ไลกันหน่อยครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมา คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ